ช่วยหน่อย
โอเคเรียบร้อย
แต่ใช่มันยิงได้ไงประเด็น โอ้โหเราโดนเราโดน
นี่ไงสองคิว
กลับไปเอาเอก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมไป
อะไรอะไรมึงคานอะไร
เกิดได้ไหม
ยังไงเกิดแล้วนั่น ตายหนึ่ง
ได้
นี่ไงเข้าหัวเอ้าสองคนฮ่า หนึ่ง
ซึ่งมันทำไม่ได้พี่แล้วก็ยิงไม่โดน
อ่าโดนละ
แนวหน้าสุดระยำ มองเป็นแบบนี้แล้วกัน
อะไรอะไรเวน
ใจผมก็
หนึ่ง สอง นี่ไง
ช่วยด้วย
<laughs> นี่ไงหนึ่งคน
ผมปาสโมกดักไว้แล้วไม่เป็นไร
นี่หนึ่งคนอุ้ยมันยิงรถถังอยู่ไอ้หมอนี่นี่ไงโดนดิ
พี่ผมลมควันแล้วพี่เตรียมตัว
นี่ไงเออได้สามตัวพี่
มีคนเข้ามาในจุดเราพี่สองคน
ตายหนึ่ง
ผมว่าผมควรไปจัดการไอ้จุดนี้ได้แล้วนะมันมีสปาวไม่อยู่
ร้อยเออ นี่ไง
ผมโดนอยู่แต่ไม่โดนแต่ไม่ตาย
นี่ไงมึงทำอะไรมึงทำอะไรบักหำ
เอ้ ยมัน
โดนหนึ่ง
รถถัง
หนึ่ง สองอุ้ยไม่ได้ไม่โดน
โดนหนึ่งดิ
สอง โดนหนึ่ง ยิง
แน่นอน
เออโดน โอ้ยไส้ไส้แตก ตูดแตก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยใครก็ได้ชุบทีจะได้ยิงรถถัง
หน้าแตกเยอรมนีกา
Thank you so much แต่อ่า fuck ไม่มีเจอเจอเจอ
ใช่ศึกด้านหลังเราอะนั่นไงเจอแล้ว
ถังเหรอ
ตาย ฮะ
อ้าว ฮะ
<laughs> เพื่อนมันวิ่งมาพอดีพี่ก็ยิงกันได้พอดี
ไม่รู้มันบอกว่าอ่าคุณมีดีเออใช่ประมาณนั้นนะพี่แล้วแม่งเตะลงไปเลย ไม่ได้
<laughs> เอ้าเอามึงก็ยิงเพื่อนนี่นะเอามึงไม่รู้สึกผิดอะไรเลยเหรอเอามัน นี่ไงมึงยิงใครไว้เวนมานี่ สวัสดีครับ นี่ไงปืนพกไงลูก นี่ไงโหโผล่มาพอดี นี่มึงยิงกูใช่ไหม หนึ่ง สอง โดนหนึ่ง <laughs> นี่ไง